มีอะไร โอ้โห สุกเห็นเห็น
ไม่เห็นดีใจเลย
เอ้า ไม่ดีใจเหรอ
แมงเต่าทองมายังดีใจกว่านี้
<laughs> ทำไมอ่ะ แมงเต่าทองดีใจกว่าทำไมอ่ะ โอ้โห สุกกับทุกลูกแล้วครับ สี่ลูกเห็นเห็นเอาลงมาเลยแม่
ขอเด็ดด้วย
เดี๋ยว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 เอาที่คุณแม่ โชว์หน่อยโชว์คุณผู้ชม
โอ้
เด็ด
ไม่อยากเด็ดอันนี้ต่อ
เด็ดไหม เจเจน
เหลืองอลาม
มียาง
ใช่ ยางอย่าให้มันไปโดนหน้านะลูก มันจะคัน
จะเกาะได้
เฮ้ยแม่ยางจะหล่นใส่ตา
พี่มาเอาไป
ระวังยางหยุดใส่ตานะแม่ เอาลงมาต่ำๆปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไหนโชว์สิ โอ้ ลูกมันใหญ่กว่ามือน้องทีมอีกอะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถือไม่ไหว อ่ะแม่ถือช่วยหน่อย
นี่ตรงนี้ก็มี
ถือไม่ไหวแล้ว วางไว้ก่อน มีอีกไหม โหนี่อยู่ติดพื้นมากเลยแค่นี้เองอะ
ถามว่า ในใบมันมียางด้วย
ปีที่แล้วมีสองลูก ทีมกันทาแบ่งคนละลูก แต่ว่าปีนี้ ติดลูกเยอะมาก ประมาณ ประมาณกี่ลูกนะ สามสิบ สามสิบลูก เหลืออีกกี่ลูกเนี่ย ยัง สุกยัง
กี่ลูกอะไรน้องทีม
One two three four five
Six five
ten มี ten
น้องทีมช่วยแม่ถือเข้าไป
ไปวิ่งกัน
ตามไปออกเดินออกกำลังกายกัน
เอาแม่
เอาไปสิลูกไป
แม่ทำแบบ
แน่น้องทีมอยู่ในในกระบะ ฟุตบอลหาไม่เจอแล้วหายไปไหนไม่รู้
โอเค อันนี้เล่นได้แล้ว แม่นี่เขาซ่อมแล้ว ของพี่ก็ต้องไหวแล้วเหมือนกัน ไม่ได้
ออกกำลังกายไว้พวกเรา กลับไปบ้านตอนเย็นจะได้กินข้าวเยอะ
พี่ไม่ได้ทำนะของทำได้แล้วนะ พ่อพ่อไม่ทำด้วยอ่ะ พ่อเลยเล่นอย่างนั้นเลยพ่อเล่น พ่อเล่นอะไรก็ได้ พ่อเร็วๆเล่นสิ พ่อ
แป๊บนึง
ความลับมาดู
ความลับเป็นยังไง
มาดูใกล้ๆเลย
มันจะได้เห็นเท้าด้วยไง เห็นขาด้วยเอา
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โห
สุดยอดเลยอ่ะ พี่ลองแตะตัวธาม ลองแตะตัวธาม
มันจะเร็วมากเลยใช่ไหม
แล้วแค่แล้วก็ออกไปรีบออกไป
โอ้โหโอ้โห
ไหนไปดูคนนี้
พ่อทางก็เล่นได้ จิ๊บจ๊อกมาก ดูจิ๊บจ๊อกมาก ดูจิ๊บจ๊อก แม่ก็ทำได้ แม่ แม่มาดู แม่ แม่มาดูที่ทางก็ทำได้จิ๊บจ๊อกมาก มาดู
พ่อดูอยู่ลูก
แม่มาดู จิ๊บจ๊อกไหน แป๊บนึง นี่ มาดูแม่มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆเร็วๆ
อุ้ยใส่ มองเห็นดอก
อันนั้นทำไม่ทำได้จริงหรอก
จิ๊กจอกคืออะไรจิ๊กจอก จิ๊บจอย
นี่ดู
แป๊บนึงรอแม่ก่อนครับน้องทีมรออยู่กับพ่อมาด้วยกัน ให้ทาให้ธามกับแม่ก็ออกกำลังกาย คิดว่าใครชนะ บอกว่าแม่ล้มแน่ๆ ใครชนะ น้องทีมไม่ค่อยสบาย โอเคครับ
แม่ดูดิ พอจำได้ แม่ดูทีม เนี่ย
ม้วนได้ไหม จริงม้วนกลับมาได้ไหม เรื่องใหญ่
ออกไม่ได้ต้องหาอะไรมาตัดคอออกเลยนะ
คาปิบาร่า
อืมอย่าใกล้กัน
ที่ทำอยู่ตรงนู้นเห็นไหม ทำเห็นทีม
อืมอืมอย่าไอ้ใส่กัน
ไปกลับบ้านกันวันนี้ วอร์มแค่นิดหน่อยพอ แต่พรุ่งนี้เราจะเรื่องเราจะเข้าเรื่องกันนะครับ ต้องจริงจังนะครับพรุ่งนี้ครับ โอเค บ๊ายบาย
Bia.
บายบาย